สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มโอหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้ค่ะส้มโอจะพามาชมรถ test drive ค่ะ ที่นิสสันเอลิสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ว่ามีรถ test drive รุ่นไหนจอดให้ลูกค้า test drive กันบ้าง มาดูกันนะคะ เริ่มจากนิสสันอเมร่าค่ะ เป็นน้องเล็กสุดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรถนิสสันคิก e-Power ค่ะ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอชาร์จนะคะ นี่เลยพี่ใหญ่ของเราเป็นรุ่นท็อปสุดของนิสสันกระบะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ เป็นตัวขับสี่นะ นี่ไงทั้งหมดค่ะ เป็นรถ test drive ของเราทั้งจำนวน สาม รุ่น ทุกรุ่นเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ที่เอามาจอดให้ลูกค้า test drive กัน ถ้าลูกค้าสนใจอยาก test drive นะคะ ติดต่อได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย